คุณแม่คุณเอ้ยหุยคูณห้าสิบ วู้ฮู้วู้ฮู้ เอาเว้ยเอาเว้ยคูณห้าสิบออก บับบับบับหูยห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ บับบับบับ กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักของเฮียทุกคนนะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกไว้หลายๆคลิปว่าผมจะพามาเล่น พี พี เออวันนี้ทุนเรามา สี่พันเก้าร้อยสามสิบหก บาท เดี๋ยวเราลองเชิงก่อนพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วอย่าลืมกดแชร์กดติดตาม กดไลค์ให้เฮียด้วยละกัน <coughs> ผมบอกต้นคลิปตลอดนะครับดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ เออ ไปดูยาวๆดูยาวๆทุนมา สี่พันเก้าร้อย วันนี้ เออเฮ้ย ไปพี่พร้อมแล้วลุยเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง เออไม่พูดพร่ำทำเพลง กิน candy หวานๆกันหน่อยวันนี้ ไป bet สิบนะพี่นะ bet สิบซื้อ spin หนึ่งพันบาทนะครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย พีพีเอาให้ผมบอกแล้วพีพีเอาให้จริงโอ้โหเปิดมาได้ห้าร้อยห้าสิบสองบาท พีพีเอาให้คนดู free spin อีกห้า แจมแจมผมบอกให้ เหลืออีกสิบสองหูคูณสิบออก หือ สวยดิสวยดิ เออ หุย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 คูณห้าสิบออกเฉยคูณห้าสิบออกเฉย บ้าจัดบ้าจัด ไปดิไปดิหือคูณออกแบบดีๆกำไรแล้ว กำไรแล้ว เออหือกำไรมาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทว่ะ โอ้โหสวยคูณสามไม่ถึงสามคูณยี่สิบเจ็ด ผมบอกแล้วว่าค่าย พี พี อ่ะก็สนั่นได้ผมบอกแล้วไป หือหือหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายเน้นเน้นเถอะลูกพ่อเน้นเน้นเถอะลูกพ่อสวยยังน่าอยู่ยังน่าอยู่ยังไปได้สวยยังน่าคูณยี่สิบสอง จัดว่าแจ่ม จัดว่าแจ่มผมบอกแล้วว่า พี พี มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น ลองเปิดรับหลายๆค่ายนะลองเปิดรับหลายๆค่าย พันเจ็ดไม้แรกได้กำไรมาเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท จัดว่าแจ่มผมลงเลยได้ไหมเนี่ยผมอ่านแค่นี้พอได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ไปกินหวานหวานต่อเหมือนเดิม เออไปอีกสิบฟรี โอ้โหคุณสิบห้าเปิดมา เออคูณฮะเออหือนิ่งนิ่งมากนิ่งมากไม้สองนิ่งมาก เออหือ โอ้โห เริ่มวันวันเริ่มวันวัน <laughs> เริ่มวันวันโอ้โห อือหืออะไรขนาดนั้นครับเนี่ย อะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ยเออ คูณสิบก็ยังดีนะเก้าสิบ อือหือยากโอ้โห เฮ้ยเจ็บเจ็บไม้นี้เจ็บอยู่ไม้นี้เจ็บอยู่ เออหือ เดี๋ยวเราลองหมุนหมุนก่อนเดี๋ยวเราลองหมุนนอกสักนิดนึง <laughs> สักนิดนึงเริ่มหวั่นๆแล้ว สักสี่รอบสี่รอบเดี๋ยวเรากลับไปซื้อต่อ หน่วงใส่กูอีกเออสวย บับเออ ไปดีไปดีมีแววแล้วมีแววแล้วผมบอกให้ ไป ไป อีกรอบอีกรอบ โอ้โห เปิดมาใจคอไม่ดีเลยเออหือ เออหือ เออ พันหนึ่งเลยนะพันหนึ่งเลยนะพี่นะ เออกล้วยมากล้วยมาโอ้โหไม่ไหลให้หน่อยเลยเหรอ จะไม่ไหลให้ผมจริงเหรอ เออจะไม่ไหลให้ผมจริงเหรอถามจริงเออ อือหืออือหืออีกให้กันก็ไม่ได้ สวยพี่คูณสิบเจ็ดได้มาอีกร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท หูย เออบาย อื้อหืออื้อหือ มามามาสี่ร้อยสี่สิบสอง บายหมุนสุดท้าย โอ้โหคูณยี่ห้าออกไม่แตก ถ้าคูณยี่ห้าออกมาแล้วแตกนะมีสนั่นอยู่นะผมว่า ไปลุยอย่ารอช้าอย่ารอช้า อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเลยนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนานไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำพร้อมแล้วไปดูกันต่อยาวๆ โอ้โหคูณสิบสามออกมาหัวยังสวยเลยไม่แตก อือหือ เออ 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 เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอือหือเกือบแปดร้อยแปดร้อยยี่สิบหกเอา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  เอาหน่อยเอาหน่อยสวยอุ้ย free spin อีกห้า อะไรจะขนาดนี้ครับเนี่ย คูณมา อุ้ย ขออีกนิดขออีกนิด ขอเท่าทุนก็ยังดีสุดหล่อ เออ เออ เออหือคูณสิบออกมาสวย คูณอีกสิบเก้าสวย ไปไปไป พันสี่ ปึ๊บ โอ้โหสองหมุนพี่สองหมุนสุดท้ายเออขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหขออีกหน่อยขออีกหน่อยก็ให้หน่อยจริงๆอ่ะให้แบบนิดเลยอ่ะ เออคูณมาคูณลงมาคูณลงมาเน้นๆลูกคูณ เออคูณคูณมาหน่อยเถอะคูณโอ้โหคูณมาหน่อยคูณ โอ้โหคูณไม่ออกเลย ถ้าคูณออกเมื่อกี้นะคุณดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากลับมาเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้วไปต่อ เออ ผมหวังไว้สักหกพันจะได้หรือเปล่าไม่รู้เลย ไปลุย ไป ทุนเรามาสี่พันกว่าบาท โอ้โห ตาไหนจะได้ก็ได้ตาไหนจะเสียก็เสียนะเพราะคุณแม่คุณเอ้ย เพราะคุณแม่คุณขอร้องเถอะให้ลูกช้างแตกแจ่มๆงามๆเถอะลูกพ่อคูณสิบออก ปวดขมับเลย ปวดขมับเลย เออ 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 คูณมาเน้นคูณมาหน่อยมาหน่อยก็มาหน่อยจริงๆมาแต่แปดมาให้กูชื่นใจเลย อ่า อ่า <coughs> เอ้ย free spin อีกห้าเอาไม่ใช่ผมซื้อดีกว่ามั่วซั่วหมดแล้วผมหลงหลงลืมลืมมาหมดแล้วนะ เอ้ย เปิดหัวมาก็สวยอยู่แหละ ต้นดีปลายหายทรงนี่กูว่านั่นไงนั่นไง เออ อืม เอาเอาเข้าให้เอาซะลูกเอาซะลูกเอาซะเอาซะลูก เออก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีคูณสิบสี่ ก็ยังดีได้สามร้อยกว่าบาท เอ้ยลูกเอาไปลูกเออคูณสิบออกลูก คูณสิบออกสักคูณร้อยได้ไหม สิบออกห้าสิบออกแล้วอยากเห็นเราร้อยจังเลย เออเออ เออมาอีกอัน candy มา candy ลงมา candy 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 หูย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  เท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ยคูณเท่าไหร่ครับเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปดบาท เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยคูณมาคูณมาอีก สองพันสวยๆงามๆไปสองพันสวยๆงามๆไปรอบนี้ เอ้ยสองพันสวยๆงามๆวู้ฮู้ หกพันยัง หกพันยังน่าจะยังปะ โอ้ห้าพันสามอยู่เลย เป้าหมายเราคือหกพัน เป้าหมายเราคือหกพัน <coughs> ขาดอีกพันเจ็ดจะได้ไหมมารุ้นกัน เออ เอ้ย เปิดหัวมาสวยอยู่เปิดหัวมาสวยอยู่ร้อยสิบเจ็ดบาท เออเจ็ดหมุนสุดท้ายพี่พี่พี่ เฮ้ยหนุ่มหนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเอ้ยมา candy มา candy ลงมา candy มาสักอันสวย โอ้ยหูยอะไรขนาดนี้โอ้โหยสวยดิสวย candy มาอีกสาม candy มาอีกสามคนดูเอาไงคนดูเอาไง หาอีกหนึ่งพันหาอีกหนึ่งพัน ได้ไหมได้ไหม หูยถ้าแต่คุณนี้นะคุณ ผมบอกให้จีจาดแน่ เออ ถึงพันไว้ถึงพันไว้เออได้อยู่ โอ้โห เหงื่อเริ่มตกเหงื่อเริ่มตกเพราะคุณแม่คุณเอ้ยคุณคุณห้าสิบ วู้ฮู้วู้ฮู้ เอาเว้ยเอาเว้ยคุณห้าสิบออก บับบับบับหูยห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ บับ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  พีพีไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเออพีพีไม่ทำให้ผิดหวังจริงผมบอกให้ บายไปไปเท่าไหร่เท่าไหร่สองพันไปแล้วยอดรวมสองพันไปแล้ว บอบบอบหูยหูยไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุดเกินไปวัยรุ่นเกินไปวัยโจ เกินไปเกินไป โอ้โห โอ้โหสามพัน อือหือ เฮ้ยเฮ้ยถึงสามพันหรือเปล่ายอดแตกรอบนี้สามพันหรือเปล่าหกพันเจ็ดร้อยเอ้ยหก สามพันหกร้อย เอ้ยสองพันหกสิอุ้ยคิดว่าคูณร้อยออก ขอบคุณทุกคนนะครับ เป้าหมายเราตั้งไว้เท่าไหร่นะ เป้าหมายเราตั้งไว้หกพันใช่ไหม นี่เจ็ดพันแปดเอ้ยเจ็ดพันเก้าเอาให้แปดพันสวยๆไปหมุนนอกสวยๆไป ไปแปดพันขอสวยๆงามๆ ถ้าไม่ได้แปดพันนี่เจ็ดพันเก้าผมไปเลยนะ เออ สี่สิบสี่สิบบาท ขอร้องเถอะพีทขอร้องเถอะ เอ้ย เออไปพี่อีกนิดอีกนิดเอออีกนิดพี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอออีกนิดนึงพี่ อุ้ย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 อีกสามสิบบาท เออ เออ เอาวะ ไม่หมู่ก็จ่า ไม่จ่าก็หมู่มีสองอย่างนี่แหละมียศอ่ะอือหือ ไปพี่ ไปอีกสามหมุนสุดท้ายไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อ่าไหนๆมันก็ หมุนขนาดนี้และขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปไม่แนะนำให้ทำตามนะครับดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ ใครดูจบแล้วใครชอบใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะ คำพูดวาจาใด ไม่สุภาพขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับไว้เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย